ชมคลิปนาทีเขมรกลายเป็นผีเฝ้าป่าตั้งฐานใกล้ตาควายโดนเสิร์ฟปืนใหญ่โดรนพิฆาตอิ่มจุกไปยันชาติหน้าเลยค่ะ
แข็งแรงวะ แข็งจริง มันสักก็แข็งอ่ะ เออ โดน เต็มเต็ม เฮ้ยแรงดิ เต็มเต็ม
เรียกว่ากองทัพไทยมาถึงจุดที่หมดความอดทนกับเขมรแล้วพร้อมรบเต็มที่ ทอ.เตือนหากกัมพูชาใช้อาวุธหนักไทยก็พร้อมชิงโจมตีก่อน ทบ.ยันต้องทำให้กัมพูชาสิ้นสภาพขีดความสามารถทางทหารค่ะโดยพลเรือตรีสุรสันต์คงสิริโฆษกกระทรวงกลาโหมแถลงถึงหลักการปฏิบัติของกองทัพไทยในสถานการณ์สู้รบชายแดนไทยกัมพูชาว่าเหตุผลที่ไทยไม่ใช่ฝ่ายเปิดฉากโจมตีแม้จะทราบตำแหน่งอาวุธของฝ่ายตรงข้ามเป็นเพราะไทยยึดมั่นในหลักสากลว่าด้วยสิทธิในการป้องกันตนเองอันเป็นแนวทางที่ต้องปฏิบัติด้วยความระมัดระวังสูงสุดหากย้อนดูการปฏิบัติที่ผ่านมาทางการปะทะครั้งก่อนหรือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในรอบสองวันที่ผ่านมาจะเห็นได้ชัดว่ากองทัพไทยให้ความสำคัญกับหลักกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศอย่างเคร่งครัดเพื่อรักษาศักดิ์ศรีและเกียรติภูมิของความเป็นมนุษย์ซึ่งถือเป็นมาตรฐานสากลที่ไทยยึดถือมาโดยตลอดและเมื่อฝ่ายกัมพูชาเป็นผู้เปิดฉากโจมตีทั้งในวันที่ เจ็ดถึงแปด ธันวาคมแม้จะมีการตกลงหยุดยิงก่อนหน้าและทำให้หลายพื้นที่ของพลเรือนเริ่มได้รับผลกระทบมีคำถามตามมาว่าเหตุใดไทยไม่โจมตีกลับในเชิงรุกเพื่อสกัดศักยภาพของฝ่ายตรงข้ามโฆษกกลาโหมอธิบายว่าแม้การตอบโต้เพื่อป้องกันตนเองถือเป็นสิทธิ์แต่ทุกการใช้กำลังต้องอยู่ภายใต้หลักความได้สัดส่วนแต่ไม่สามารถโจมตีได้ทุกจุดต้องเป็นพื้นที่ที่เกิดภัยคุกคามโดยตรงโดยการใช้ F สิบหก ที่ผ่านมาเป็นการโจมตีเป้าหมายด้านยุทธศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นคลังอาวุธคลังสินค้ารวมถึงโครงสร้างบัญชาการเพื่อริดรอนขีดความสามารถหลักของฝ่ายตรงข้ามซึ่งถือเป็นขั้นตอนและยุทธวิธีตามหลักสากลเช่นกันพร้อมย้ำว่ากองทัพไทยดำเนินงานทั้งหมดบนพื้นฐานของการรักษาเอกราชอธิปไตยและความปลอดภัยของประชาชนไทยเป็นสำคัญพร้อมประเมินจากข้อมูลด้านการข่าวว่าอาวุธที่กัมพูชามักใช้คือจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ซึ่งมีความแม่นยำต่ำและเป็นการยิงปูพรมส่งผลกระทบต่อพื้นที่พลเรือนสูงและตั้งใจสร้างความตื่นตระหนกในวงกว้างมากกว่ามุ่งเป้าหมายเพียงพื้นที่ทางทหารส่วนกรณีที่กัมพูชาอาจใช้อาวุธพิสัยไกลหรือมีประสิทธิภาพสูงขึ้นโจมตีพื้นที่สำคัญในไทยโฆษกกองทัพอากาศยืนยันว่าไทยมีสิทธิตามกฎหมายสากลในการใช้มาตรการชิงโจมตีก่อนเพื่อปกป้องพลเรือนหากข่าวกรองยืนยันชัดเจนว่าฝ่ายตรงข้ามตั้งใจใช้อาวุธหนักโจมตีพื้นที่ที่ไม่สมควรเป็นเป้าหมายแต่วันนี้ไทยได้มาถึงจุดที่หมดความอดทนแล้วจึงจำเป็นต้องใช้กำลังทหารเพื่อให้สถานการณ์กลับสู่ภาวะปกติพร้อมยืนยันว่ากองทัพไทยพร้อมรบอย่างเต็มศักยภาพนอกจากนี้ค่ะก็ยังได้ปรากฏคลิปที่ไทยเนี่ยเสิร์ฟลูกปืนจากรถถังให้เขมรแบบรัวๆจนอิ่มไปถึงชาติหน้าแบบสามดอกเน้นๆที่ตาควายค่ะเรียกว่าทั้งโดรนทั้งล้อเหล็กเข้าเต็มข้อล่อเต็มแข้ง ก็กลายเป็นผีเฝ้าป่าไปไม่รู้กี่รายแล้วล่ะค่ะ ซึ่งตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาค่ะชาวกัมพูชาก็แห่ขอพรนะคะขอให้ดวงวิญญาณบรรพบุรุษชาวเขมรคุ้มครองประชาชนและวีรบุรุษทหารให้มีความปลอดภัยและเอาชนะศัตรูทั้งปวงได้ค่ะ